พี่น้องเอ๋ย มาเฮ็ดผัดลูกชิ้นหมูใส่หน่อไม้ครับผม เมนูง่ายๆ วัตถุดิบง่ายๆ ครับ มีลูกชิ้นหมู พริกแห้ง กระเทียมนะครับ ใบบักกรูด โหระพานะครับ หน่อไม้เหลืองนะครับผม สำหรับหน่อไม้เราก็ต้องล้างครับ ทำความสะอาดนะครับ ไว้ถ้าต้มครับ ในหน่อไม้มีสารไซยาไนด์ครับผม แต่ว่าบ่เป็นหยังครับผม มันสามารถหายไปจากการที่เราต้มทำความสะอาดครับผม บ่ต้องย้านครับ หน่อไม้มีประโยชน์ครับ นี่ครับผม ต้มครับ จริงๆ เขาก็ต้มมาแล้วครับ เราก็มาต้มอีกครับ ต้มแล้วก็ไปล้างน้ำต่อครับผมพี่น้อง สิมายากอิหยังครับ กินมาตั้งแต่บรรพบุรุษพู้นเด้ครับ หน่อไม้นี่ครับ จากนั้นครับ สิตำพริกแห้งครับ พริกสดใส่กันแหน่ครับ กระเทียมครับผม มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับผม นี่ครับ ใส่น้ำมัน เป็นน้ำมันหมูครับผม ลงไปครับ นะครับ เครื่องที่เราตำไว้ครับผม เอามาใส่ ผัดให้หอมก่อนครับบัดนี้ นี่นะครับ ผัดให้หอมเลยครับ จากนั้นครับ ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยครับ ง่ายคักครับเมนูนี้ แล้วก็แซ่บครับ มักกินลูกชิ้น มักกินหน่อไม้พร้อมครับผม ของมักเลยครับ นี่ครับ กะว่าลูกชิ้นเริ่มสุกจักหน่อย ใส่หน่อไม้เฮาลงไปเลยครับ บาดนี้ ผัดจักหน่อยครับผม หอมแล้วครับบัดนี้ ครับ เติมน้ำล้างครกลงไปนำครับ บัดนี้ใส่น้ำมันหอยครับผม เอา พอประมาณครับ รสดีครับผม ซอสฝาเขียวลงไป มีซอสหยังก็ใส่ลงไปครับ เพิ่มเติมเป็นซีอิ๊วดำจักหน่อยครับ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติครับผม ครับ เริ่มสุกแล้ว โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ใบโหระพาเฮาครับที่เตรียมไว้ครับ ใส่ลงไปโลดครับบาดนี้ครับ ใบมะกรูดนำนะครับ มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ครับผม พอดีมีในตู้เลยใส่ลงไปนำกันครับ เรียบร้อยครับผม บ่ซิมครับ ราดข้าวลงไปเลยครับผม นี่นะครับผม เป็นจั่งใดครับ ผัดลูกชิ้นหมูใส่หน่อไม้ครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ หลายๆ คนก็เคยสิเฮ็ดแล้วล่ะครับผม แต่ผมมักกิน ผมก็เลยมาเฮ็ดออกคลิปครับ จั่งใดก็ฝากกดไลก์ กดติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ